ห้า ข้อคิดของเศรษฐีที่น่าจดจำและนำไปใช้ทำแบบนี้ครับ ข้อหนึ่ง ในเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความหวังกับอนาคต อยู่กับปัจจุบันคืออะไรเขาเราไม่ได้จมกับอดีตครับ เราอยู่กับตรงนี้ ตอนนี้ และเราก็มีความหวังว่าอนาคตที่ดีจะเกิดขึ้นกับเรา และข้อที่สองนะครับ กระตุ้นให้ตัวเองเป็นคนที่มีไฟและ active อยู่เสมอ เพราะถ้าคุณกระตุ้นตัวเองแบบนี้ได้ตลอดนะครับ คุณจะเป็นคนที่เคารพตัวเอง และการเคารพตัวเองนี่แหละครับ จะทำให้คุณขับเคลื่อนตัวเองไปต่อ และทำบางอย่างโดยที่ไม่ต้องมีใครเตะก้นของคุณครับ และข้อที่สามนะครับ จงซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และคนที่คุณรักนะครับ และข้อที่สี่นะครับ จงทำให้ตัวเองเนี่ยเห็นคุณค่าตัวเองอยู่เสมอ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง หรือคุณจะรักใครหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายนะครับ เห็นคุณค่าตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าคุณอยากให้คนอื่นรักคุณ คุณต้องเห็นคุณค่าตัวเอง อยากให้ลูกน้องรักคุณ คุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง อยากให้หัวหน้ารักคุณ เห็นคุณค่าของตัวเองก่อน การเห็นคุณค่าของตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับในทาง NLP เพราะคุณค่ามันจะทำให้คุณมีความคิดบางอย่าง และความคิดกำหนดความเชื่อ ความเชื่อกำหนดพฤติกรรมของคุณครับ และข้อสุดท้ายของเรานะครับก็คือจงเรียนรู้ที่จะเคารพตัวเองให้มีวินัย การเรียนรู้ที่จะเคารพตัวเองให้มีวินัยนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกว่าคุณรักตัวเองมากพอ คนที่รักตัวเองมากพอครับ เขาจะเคารพในการลงมือทำอย่างถูกต้อง อยู่ในร่องน้ำที่ถูกต้องเท่านั้น และนั่นก็เป็น ห้า ข้อคิดของเศรษฐีที่อยากให้คุณนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พิมพ์คำว่าชอบใต้คอมเมนต์ครับ แล้วเดี๋ยวโอปป้าอีสานมาสเตอร์โค้ช NLP จะนำมาให้คุณอีกนะครับ สวัสดีครับ